กำกับนะคะ พี่ชุชุดาภานะคะ แล้วก็คุณหมอคมสันทินกรณอยุธยาที่ปรึกษาการแพทย์แผนไทยขึ้นมาพูดคุยกับพวกเราบนเวทีด้วยนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ คนที่ทำให้เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นนี่คือคนต้นเรื่องนะคะ พี่ชูชุดาภานะคะ
ครับ
แล้วก็คุณหมอ คุณหมอก็รับสองจ็อบนะคะ
คุณหมอคมสัน
นอกจากเป็นที่ปรึกษาแล้วยังเป็นนักแสดงด้วยนะคะ
ใช่ครับเรียกว่า
คุณหมอคมไหมฮะ ใครๆก็พูดถึงนะหมอคม
เออเข้มๆไปเลย
อ่า
หมอคมนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องสอบถามก่อนเลย เล่าถึงจุดเริ่มต้นหน่อยครับพี่ชูครับ ว่าจุดเริ่มต้นของละครเรื่องหมอหลวงเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ เกิดขึ้นเพราะว่าเราเคยทำทองเอกมาแล้วนะคะ ทองเอกจะเป็นละครพีเรียดใกล้กันแต่อยู่ในยุครัชกาลที่ 5 แล้วก็เราตั้งใจจะเล่าเรื่องยาไทย แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเอ่อตลาดจะตอบรับยังไงเนาะเพราะมันไม่มีนิยาย
อืมใช่
ครับ
เราก็เลยชิมลางโดยการเอาเส้นความรักแล้วก็ comedy นำแต่ว่าสอดแทรกเรื่องยา
อืม
แล้วปรากฏว่าได้รับการตอบรับ แล้วคนสนใจในมุมเรื่องยาเยอะ
ครับ
เราก็เลยคิดว่าอาจารย์คะ
ช่วยด้วยค่ะ
ต้องทำอีกรอบแล้วค่ะ แล้วทีนี้เรามาจัดเต็มแล้วนะคะ
เออ
ก็คือเราเล่นกับโลกปัจจุบันเลย
อ่าฮะ
อืม
นะคะ เล่นนะคะเริ่มมาจากแผลก่อน
อืม ครับ
จากการรักษาแผลตั้งเห็นตอนหนึ่งเนอะโดนฟันนะคะ
ค่ะ
เราก็ทำแผลกันแล้วก็ยารักษาแผลก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์คมสันที่จะต้องไปขุดวิชามาจริง ๆ อาจารย์บอกว่าไม่มีแล้ว
ใช่
อืม
ไม่มีแหละ
ตำรารักษาแผลสด
มีแต่หมอก็ต้องคิด
อ๋อตำรา
มันยังมีอยู่
ตำรายังมีแล้ว แต่หมอที่รักษาแผลสดไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มี
เพราะใครเป็นแผลตอนนี้ก็ไปเย็บที่โรงพยาบาล
ใช่
เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกอุ้ยมันไม่มีแล้วอะคุณชูไม่มีใครทำไม่ทราบอะค่ะ อาจารย์ต้องไปหามาให้ได้
อ่าอาจารย์กับคุณชูนี่ตลอดแปดเดือนคุณชูโทรหาอาจารย์ทุกวันเลยครับ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับจนเดี๋ยวนี้ก็ยังโทรครับ
ทุกวันใช่ ยังยังโทรอยู่
ยังโทรอยู่
โทรไปพูดคุย
เวลาใครเป็นโควิดก็โทรหา
เออ
เมื่อไม่นานมานี้ก็มีคนหนึ่งนะพี่โอเนาะ
อ่า ใช่ฮะ
เนอะ
อ๋อ
โอ้ ดีใจ
อ่าไปต่อ
ค่ะ
ดีใจซะด้วย นะครับผมนะ
ค่ะ
เป็นการเริ่มต้นนะครับในการ
ค่ะ
ค่ะ
ที่แบบว่าเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาพี่ชูคือ เกิดจากความตั้งใจทำงานบ้าน
ทำการบ้าน
รวมถึงปรึกษากับคุณหมอคมสันด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีทีมเขียนบทที่ดีนะคะ มีอ่าอาจารย์พรดีแล้วก็มีน้องสร้างสรรค์นะคะ มาเป็นทีมร่วมเขียนบทกับพี่ชูนะคะ แล้วก็เราอยากให้ทุกตัวละครเขามีชีวิตจริง
ครับ
มีมีความเป็นตัวละครจริง ๆ แล้วเสียงตอบรับที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยมีคนแบบเรียกแก๊ปหรือแบบพระองค์ชาย
เออ
เรียกชื่อตัวละคร
นั่งอยู่ อุโบสถนะคะ ก็ถามว่าแบบ พี่ทองแท้จะเป็นอะไรอีกเขารับไม่ได้แล้ว
เออใจจะสลายแล้ว
โอ้โห
ใจมันเจ็บกันหมดแล้ว
อีกนิด เขาเขานั่งอยู่ข้างหลังอีกนิดเดียวเขาถีบเก้าอี้แล้วอะ
เออ
แล้วแล้วที่หนักคือเราไม่ยอมบอก
อ๋อ อืม
จริง ๆ จะบอกอยู่แล้วแต่พี่ดุ๊กไม่ให้บอก
อ้าว งั้นต้องให้ถูกคนนะฮะต้อง
ต้องอุบต้องอุบไม่งั้นเดี๋ยวดูไม่มัน
อ่า ห้ามบอกก่อน
ค่ะ
อีกแค่เจ็ดตอนเท่านั้นจะได้รับชมแบบครบ
ค่ะ อ่า
มี
เลย
มีใครเข้าใจว่าน้องทามเป็นผู้หญิงยกมือหน่อยได้ไหมคะ
เห็นไหม
โอ้โหโอ้โห
เมื่อกี้เลยต้องบอกให้แบบว่าแนะนำตัวแล้วก็บอกหน่อยว่าเป็นเด็กผู้ชาย
เห็นไหม เห็นมาว่ายังเยอะมาก ประมาณ 90%
ค่ะอืม
อืม
นี่เรียกว่า
เข้าใจว่าอันนี้อ่ะถอดกางเกงเลยลูก
อ่าในวัดพี่ชู
ชู เขาทำนะ
ไม่อะพี่ชูพูดนะน้องทำด้วยนะไม่ใช่ เออ
ทำแล้วเราจะร้องเพลงช้างช้างช้างกันอีกรอบ
อ่า
ไม่ได้ฮะแล้วกลับไปล้างมือเหมือนเดิมนะครับผม
เออ ค่ะ
แล้วก็
เออ
อีกเจ็ดตอน โอ้โห พี่โอ
อ่า
คืออยากบอกว่าอีกเจ็ดตอนของเราเนี่ย
ยังไงครับพี่ชู
วีคที่จะถึงเนี่ย มันคือความน่ารักความสุขความอบอุ่น วีคสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม
โอ้ย
อุ้ย
ขนลุกเลยพี่ชูขนลุก
ใช่
โอ้โห
ส่วน 5 ตอนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นโค้งสุดท้าย ที่เรื่องทุกอย่างมันจะดำเนินไปเป็นแบบไล่พีคเลยนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
จนกระทั่งสุด แล้วมันจะออกมาเป็นยังไง พี่ทองแท้จะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่า
อ่า
เขาจะมีชีวิตรอดไปได้ไหมต้องเอาใจช่วยกันนะคะ แล้วผลรวมของเรื่องการรักษาเรื่องโรคภัย
ค่ะ
กลุ่มนักเรียนหมอมันยังมีอีกหลายประเด็นมากที่เราจะให้ตาม
ครับ
นักเรียนหมอจะเรียนกันไปจนจบไหมทุกคน
อืม
ค่ะ
อาจจะได้ดู teaser ตัวแรก
อืม
ที่เห็นว่ามันมีสงคราม
ใช่ครับ
เราต้องไปเอาใจช่วยอีกว่าในระหว่างสงครามเนี่ย เห็นนักเรียนหมอไปโผล่ตรงนั้นเนี่ย จะรอดกลับมากันครบไหมจะเป็นยังไง
โอ้โห
จริงๆอาจารย์อยากพูดคุณชุในฐานะที่อาจารย์เป็นคนนอกนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่คนในวงการทั้งหมดถูกไหม
ครับผม
จริงๆครับพี่น้องครับแปดเดือนที่อาจารย์อยู่กับกองถ่ายเนี่ยครับโหพวกเขาเก่งมากครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
นี่ ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงหน่อยได้ไหมคะ
เก่งมาก
แล้วก็ให้อาจารย์ด้วยค่ะ
โอ้โห ขอบคุณ
คือพวกเขาเนี่ย อาจารย์อยากให้เขาทำสารคดีเรื่องหนึ่งครับ เบื้องหลังคนทำละครครับ เวลาเรามาดูเรามาดูแป๊บเดียวใช่ไหมครับ อย่างอาจารย์เนี่ย นั่งอยู่ในที่ร้อนสามชั่วโมงครับ
ครับ
ตัดต่อแล้วเหลือสองนาทีครับ
อ่า อันนี้บอกหรือบอก
สิบวิก็มีใช่ครับ
อัน ถ้าอันนี้บอกหรือบ่นฮะอันนี้
ฮะ
บอกบอก
อ๋อบอกให้ฟังว่า
บอกบอกบอก
การตัดต่อมันต้อง
ป๊อปปี้นี่อาจารย์นี่อาจารย์
อ๋ออาจารย์ขอโทษครับอาจารย์ครับขอโทษครับอาจารย์
รุ่นน้องเทพสลินด้วยนะเนี่ย
หยอกอาจารย์ครับหยอกรุ่นพี่
แล้ว ถ่ายทำฉากหนึ่งบางทีหนึ่งชั่วโมง
อ่าใช่
ค่ะ
เราได้ดูแค่ประมาณนาทีหนึ่ง
ใช่
อืม
หรือครึ่งนาที
อืม
ค่ะ
หรือยาวๆก็สองนาที
ครับ
ค่ะ
ที่เก่งจริง ๆอ่ะต้องนักแสดงค่ะ ทุกคนเป๊ะบทมาก
อ่า ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงหน่อยค่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ
ใช่เพราะทำมันยากมากนะคะพี่ชู
ใช่ มีอยู่ครั้งหนึ่งอาจารย์เห็นนักแสดงแสดง เห็นคนนี้แสดงครับ
ครับ
เห็นคนนี้แสดงครับ
อืม
อาจารย์เนี่ยนึกย้อนกลับไปเลยว่าท่านหมอในสมัยก่อน
ค่ะ
โอ้ท่านเหนื่อย ท่านท่านเสียสละขนาดนี้รู้ไหมคืออาจารย์น้ำตาไหลนะน้ำตาไหลไม่พอนะอาจารย์ก้มลงกราบกับพื้นดินเลย
ครับ
นึกถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านเหนื่อยมาก เขาแสดงได้สมบูรณ์เขาพวกเขามืออาชีพครับ
โอ้ขอบคุณครับ นี่นะครับเป็นความรู้สึก เป็นความรู้สึกในใจของอาจารย์คมสันที่อยากจะขอบคุณละครเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ นอกจากความสนุกความบันเทิงแล้วก็ยังได้สอดแทรกความรู้ต่างๆ แล้วก็ได้เห็นว่าแพทย์แผนไทยของเรามีดีจริง ๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษมาจนถึงปัจจุบันด้วยนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับผมรวมถึงอยากทราบอีกสักเล็กน้อยครับพี่ชู ความยากง่ายของเรื่องนี้ในการที่ทำขึ้นมา มันขนาดไหนครับพี่ชู
ค่ะ พี่ก้องไปไหนเนี่ยทำไมพี่ชูทำงานคนเดียว
นี่นี่นี่ฮะกำลังคุยกับลูกค้าฮะนี่
อ๋อโอเค ค่ะ ขอให้คำถามอีกทีหนึ่ง
ครับผมความยากง่ายในการทำละครเรื่องนี้ครับพี่ชู
ความยากง่ายนะคะก็จริงๆอย่างที่บอกนะคะว่าเรามีการเตรียมงานกันอย่างยาวนานแล้วล่วงหน้า
ค่ะ
แล้วเราจะต้องรู้จักนักแสดงท่านนั้นจริง ๆนะคะ อย่างพี่โอเนี่ยเราเราเห็นแล้วตั้งแต่ทองตอนทองเอก
ครับ
แต่เชื่อไหมว่าหมอหลวงเนี่ยพี่โอเล่นไม่เหมือนเดิม
อืม
หรือบัวกับชบาเล่นไม่เหมือนเดิม
ครับ
นะคะเป็นอีก
ค่ะ
character หนึ่งแล้วน้องทำการบ้านมาอย่างดีเลย แล้วก็ทุกตัวละครเนี่ยเราจะมีการเวิร์กช็อปเรียกว่ามีการซ้อมมาก่อน
อืม ครับ
แล้วก็ไปเรียนเรียนทุกอย่าง เรียนแพทย์แผนไทยกับอาจารย์คมสันเอ่อทั้งวางปริงทั้งย่ำข่างไฟลวกขนหน้าแข้งกันเป็นแถว
ไม่เหลือเลยจ้ะ
ไม่เหลือ ของพี่โอ้นี่คือเหยียบลงไปไฟวูบขึ้นมาเลย
ไม่ครับพี่ชูเห็นครูครูของลูกศิษย์หมอหนึ่งอะครับขนเขาก็ไม่มีแล้วฮะ
ค่ะ
ตอนที่เขาสอนผมอะฮะ โอ้นี่ย่ำขางนี้นะลูกฟู่ว้ามันมัน
ยู่เดี๋ยวนั้นเลย
มันยู่เลยอะจ้ะ
ออกนอกกายโอ้เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่
ครับจ้ะ
แต่ผิวผิวไม่เป็นไรเลยนะ
แต่ใจใจหายนิดนึงครับ
เออ ขนโลมา
โลมาโลมาโดนไหมไปจ้ะ
โลมา เป็นศัพท์สมัยนั้นเนาะ
โลมาแปลว่าขนนะ
ครับผม
ค่ะ
นี
แล้วตำรับตำรายาต่างๆ
่
นี่คือค้นคว้ากันยังไงคะพี่ชู
ค้น
อืม
มีคนถงมีคนสงสัยว่าของจริงเปล่า
ค้นคว้า
ใช
จริง
่
ตำรับยาจริงเปล่า
จริง ว่าจะทำบทละครกับคุณชูได้เนี่ยก็ต้อง
ของจริงหมดเลย
ค่ะ
ไปค้นเอกสารอ้างอิงคัมภีร์นู่นนี่นั่นยาวเหยียดเป็นหางว่าวแต่เอกสารในการแพทย์แผนไทยมันจะมีสองชนิดหนึ่งเอกสารที่เราเห็นได้ในเชิงวิชาการ มีบันทึกอ้างอิงแน่นอนสองเอกสารชุดนี้สำคัญ เอกสารจากคำเล่า นั่นแหละสำคัญที่สุด